สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เจ็บจี๊ด วีระเปรียบเทียบประยุทธ์กับโจไบเดน นายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ข้อความเปรียบเทียบ ผู้นำไทยกับผู้นำสหรัฐ ระบุว่า ประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทั้งที่มีรัฐธรรมนูญไม่กี่มาตรา แต่รัฐธรรมนูญไม่เคยถูกฉีกโดยกองทัพ สรุปรวมแล้ว อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนอย่างแท้จริง ทั้งผู้นำประเทศ ประธานาธิบดี และประชาชนล้วนมีคุณภาพ จึงทำให้ประเทศชาติและประชาชนดำรงอยู่อย่างยิ่งใหญ่และมั่นคง นายโจไบเดน ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา พูดอย่างหนักแน่นและชัดเจนว่า หากเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนที่ทำงานกับท่านไม่เคารพเพื่อนร่วมงาน ข่มขู่หรือดูหมิ่นคนอื่น ไม่ทำงานรับใช้ประชาชน จะถูกไล่ออกตรงนั้นทันที ประธานาธิบดีและเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนต้องทำงานรับใช้ประชาชน เพราะประชาชนคือผู้จ่ายเงินเดือนให้ ดังนั้นทั้งประธานาธิบดีและเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนต้องปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความซื่อสัตย์และสุภาพเมื่อเห็นผู้นำของสหรัฐอเมริกามีคุณภาพเช่นนี้แล้ว มันรู้สึกอดสูใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับผู้นำของประเทศไทย เพราะช่างต่างกันชนิดเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ผู้นำของไทยมันได้อำนาจมาจากการแย่งยึดอำนาจการปกครอง ด้วยการทำรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วทำการสืบทอดอำนาจ ตลอดมามันใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงประชาชนทั้งที่มันก็กินเงินเดือนของประชาชน มันไม่ได้ปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความซื่อสัตย์และสุภาพ ตลอดเวลาที่ผ่านมา หก ปี การทุจริตเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ที่เลวร้ายกว่านั้น คือตรวจสอบและลงโทษพวกมันก็ไม่ได้ด้วย เมื่อประชาชนไม่พอใจ ลุกขึ้นมาขับไล่ให้ออกจากอำนาจ แทนที่มันจะรู้สึกสำนึกตัว มันกลับทวงบุญคุณเสียมากมาย วางท่าเป็นนักเลงโต ข่มขู่คุกคาม ใช้วาจาสามหาวกับประชาชน แฮชแท็ก ส้นตีนจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ